แชร์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ผู้สูงอายุทำไมต้องแยกแยะว่าลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็ควรจะโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุให้เขาเลยนะครับ อ่า นี้ก็มี อ่า หลายบางท่านนะครับ แชร์ความคิดความเห็นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกท่านสามารถให้ความคิดความเห็นได้นะครับ ขอให้เป็นความคิดความเห็นที่สุภาพนิดนึงนะครับ เป็นข้อความที่สุภาพนิดนึง คนนี้นะครับ ให้ความคิดคิดเห็นมาว่าผู้สูงอายุทุกคนทำไมต้องแยกแยะแจกลงทะเบียนไม่สำเร็จ และยังไม่ได้ลงตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ใครผ่านควรช่วยเหลือโอนเข้าบัญชีให้เลยนะครับ อ่า ก็คือโอนให้นั่นแหละ ป้าอายุ เจ็ดสิบ สแกนใบหน้าไม่ผ่านขอความช่วยเหลือนะครับ เอ่อ ใครที่ไม่ผ่านเนี่ยรอข่าวนะครับ ในส่วนของรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะนะครับ ว่าเปิดแล้วมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้ว แล้วเดี๋ยวไปลงรอบนั้นก็ได้นะครับ ภาษีจ่ายทุกคนแต่เลือกแจกงงมาก อ่า เป็นความคิดเห็นนะนะครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดความเห็นได้ ผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารกสิกรไทยยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับ เป็นการความเห็นนี้ว่าใช่ครับ คนแก่คือกลุ่มคนที่น่าเห็นใจมากนะครับ ที่สุดปัญหาสุขภาพด้วยปัญหาการใช้งานโทรศัพท์ก็ไม่คล่องนะครับ ควรโอนเข้าบัญชีเบี้ยผู้สูงอายุเลยนะครับ เพื่อลดปัญหาในคนกลุ่มนี้นะครับ อ่า เห็นด้วยจริงๆผมถ้าผมพูดคุยได้เนี่ย หรือ หรือผมแสดงความคิดเห็นได้เนี่ย ผมก็อยากให้ แจกกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ที่เข้าคุณสมบัติแม้จะไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ตัวแอปทางรัฐมานะครับ ก็แจกให้เขาไป คือถ้าแจกคนกลุ่มนี้ด้วยเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับ ครอบคลุมไปเนี่ย จะตัดในเรื่องของต้องไปลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเลย เพราะส่วนใหญ่คนอายุ หกสิบ บวกขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่กลุ่มนี้ กลุ่มเด็กลงมากลุ่มเล็กๆ กลุ่มวัยกลางคนมีสมาร์ทโฟนกันหมดแล้วล่ะนะครับ มันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นพื้นฐานนะเนาะ ปุ่มกดอะไรอย่างเงี้ย มันคนที่ไม่มีจริงๆอ่ะคงมีน้อยอ่ะ หมายถึงอายุต่ำกว่า หกสิบอ่ะนะ นะครับ แต่พออายุ หกสิบ บวกขึ้นไป เป็นความเข้าใจได้ว่า เอ่อ เป็นรุ่นที่ เอ่อ จะมาศึกษาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ก็ไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่เก่งจริงๆนะครับ ไม่รู้จริงๆนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะง่ายกว่าการเปิดในส่วนของ ให้ลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไปลงทะเบียนธนาคารเนี่ยก็ list รายชื่อมานะครับโดยยึดรายชื่อจากผู้สูงอายุนี่แหละที่ไม่ได้ที่ให้เฟสที่ไม่ได้อยู่ในเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ ก็มา list ดูแล้วก็ใครเข้าคุณสมบัตินะครับอาจจะแจกไปเลยนะครับจะได้สะดวกง่ายดายรวดเร็วนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ